ส่องพลอย ภัทรากร สาวโกอินเตอร์ เปิดตัวภาพยนตร์ 13หมูป่า ThirteenLives ใกล้จะได้รับชมกันแล้วสำหรับ 13 หมูป่า ThirteenLives ภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่สร้างจากเรื่องจริงของเรื่องจริงอันน่าทึ่งของภารกิจในการช่วยเหลือทีมฟุตบอลไทยที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง ระหว่างเกิดพายุฝนตกกระหน่ำ น้ำท่วมทะลักอย่างไรไม่คาดคิด เมื่อต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ยากจะเอาชนะ ทีมนักดำน้ำที่มีทักษะและประสบการณ์มากที่สุดในโลก ความสามารถพิเศษในการดำน้ำถ้ำที่มีความซับซ้อนเต็มไปด้วยอุโมงค์แคบ ต้องร่วมมือกับกองทัพไทยและอาสาสมัครกว่าอีก 10,000 คนในการทุ่มเทความพยายามเพื่อช่วยเหลือเด็กชายทั้ง 12 คนและโค้ชของพวกเขาออกมาจากถ้ำให้ได้ ท่ามกลางการจับตามองของคนทั่วโลกและการเดิมพันที่สูงอย่างไม่น่าเชื่อ ล่าสุด หนึ่งในนักแสดงของเรื่องอย่างพลอย ภัทรากร ได้โพสต์ภาพขณะเดินทางไปร่วมงานเปิดตัวที่ประเทศอังกฤษ ทีนี้ ThirteenLives พร้อมฉายทั่วโลกวันที่ 5 สิงหาคมนี้ที่ พรีมี่วิดีโอ